สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สาวน้อยลำเพลินโชว์ละกะ ปอมแปม ลำเพลิน Official นะคะลูกสาวพี่มะเดี่ยวค่ะ
แล้วก็ผู้จัดการมะเดี่ยว ลำเพลิน Official ค่ะ
ว่างานนี้พากันนั่งซูกัน
เดี่ยวอีเวนต์กรุ๊ป
มะเดี่ยวอีเวนต์กรุ๊ป
อินฟินิตี้
มะเดี่ยวอินฟินิตี้จำกัด
อินฟิ นิตี้จำกัด
ว่าหันนั่งโซกันโซไปโซมากเลยเอ้าคือบ่ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่าซั่น เว้าเรื่องอันที่ไปที่มา
เว้าเรื่องหยังก็ถามเรื่องหยังก็ว่าหั่นนี่
ถามเรื่องอัน
เว้าไปเว้ามาก็เลยเอาคือบ่ถ่ายคลิปให้พี่น้องฟังแหน่ว่าติ
แม่น เว้าเรื่องเถ้าแก่น้อยเถ้าแก่น้อยที่ว่า
โอ้
เริ่มต้นมาจั่งใดคือได้ไปเป็นพรีเซนเตอร์ จั่งซี้นะ
มันเสียงมันเข้าบ่น่ะ
เข้า
เข้าโดดเลย โทรศัพท์มัน
เสียง เป็นหยังอุ๋งอิ๋งคือได้เป็นพรีเซนเตอร์เถ้าแก่น้อย
เออ
ว่าติ
ไปจั่งใดมาจั่งใด
มันเป็นไปมายังไงสินะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เคยเว้าไปวะเคยบ่ทันเคยเว้าดอก
เออบ่ทันมี
แต่ว่าเคยแต่ว่าบ่
เว้าคร่าวๆซื่อๆบ่ได้บ่
อาจจะไลฟ์สด
เออเว้าแบบบ่ละเอียด
ไลฟ์สด
ไม่ได้ละเอียดไม่ได้ลึก
แต่เว้าเคยมีเว้าอยู่ตอนหนึ่ง เคยเว้าอยู่ตอนหนึ่งว่าอั่น ไอ้ นี่ล่ะพี่เป็นพรีเซนเตอร์ของเถ้าแก่น้อยจั่งซั้นจั่งซี้เว้าเรื่องว่าเขาสิเอาไอ้รูปเพิ่นไปเฮ็ดอยู่ในซองขนม
เออเออ
ตอนเฮ็ดปกเอารูปอั่น เดี๋ยวเฮ็ดปกเองดอกคลิปนี้เอาต้องเอารูปอุ๋งอิ๋งมาใส่เป็น
เออ
เถ้าแก่น้อย
พากันเว้าบัดนี้โซไปโซมาก็ว่าเออถ่าย
พอดีมีโอกาส
ถ่ายคลิป
อามาเดียวนี่มีโอกาสได้คุยกับทางผู้บริหารเพราะว่า เอาบริษัทเจ้าของนี่รับ เอาบริษัทเจ้าของ
รับอีเวนต์นี้รับงานนี้
รับอีเวนต์ของมินิคอนเสิร์ตเถ้าแก่น้อยเพิ่น
เออ
เพราะว่าเถ้าแก่น้อยเพิ่น เลือกเขาเป็นเพิ่นเลือกเพิ่นเป็นพรีเซนเตอร์
เออ
เอออยู่ในเงื่อนไขสัญญานี่คือ อุ๋งอิ๋งต้องไปออกงานมินิคอนเสิร์ต5งานให้เขา
ตอนแรกทดลองงานก่อนบ่
5 งาน5 จังหวัด จังหวัดแรกมีโคราชเล่นมาแล้วจังหวัดที่สอง
อุดร
เป็นอุดรเล่นมาแล้ว โคราชนี่เป็นห้างวิสโก้หัวทะเลโคราช
อืม
งานที่สองก็คืออยู่
ตั้งหุ่นอิหยังนี่ล่ะ
อุดร อุดรตั้งยี่สุนบ่
ตั้งยี่สนเออ
อุดร แล้วก็อันที่สามนี่
อุบล
ร้อยเอ็ด
อ๋อร้อยเอ็ดก่อนจ้ะ
ร้อยเอ็ดเล่นมาแล้ว อันที่สี่เล่นไปว่าหันนี่อุบลราชธานีอยู่วาริน
อืม
เหลือวันที่ห้านี่อยู่ ปะไทยให้หรอกปะไทยโคราช
ตอน
แล้วก็
ปกติ
จะมีอีกสาม
ปกตินี่เราเห็นแต่แบบว่าดาราแบบว่าเป็นพรีเซนเตอร์
แมน ที่เพิ่นคุยกับพี่นี่เพิ่นว่า ที่เพิ่นคุยกับพี่นี่เพิ่นเคยเสนอศิลปินหมอลำ
วงหนึ่ง
ผู้หนึ่งไปแล้วล่ะ แต่ว่าบ่แม่นวงเราแต่ว่าเป็นวงอื่นแต่ว่าบ่ขอเอ่ยชื่อเดี๋ยว
เออเป็นเบิร์ด เออเป็น
เพิ่นสิว่าไปพาดพิง
อืม
เขาเคยเสนอชื่อ ศิลปินผู้หญิง คือวงหนึ่งไปแล้วเป็นระดับนางเอกพู้นล่ะ
อ่าระดับนางเอก
บัดนี้ เขาเลยมองว่า อันนี้ฝ่ายการตลาดเขามาคุยกับพี่เขาเลยว่า พี่ที่แรกพี่บ่ได้เสนออุ๋งอิ๋งเดะ
อืม
พี่เสนอ
อีกคนนึง
อีกวงหนึ่ง
อีกวงหนึ่ง นางเอกผู้หนึ่งไป บังเอิญว่าบ่มีการตอบรับ เขาก็เลยลองเสนอพี่ก็เลยไปหาข้อมูลศิลปิน หมอลำผู้หญิงมีผู้ใดพี่ก็เลยเห็นอุ๋งอิ๋งพี่ก็เลย
อันนี้ฝ่ายการตลาดเขาเจ้า
แม่นพี่ก็เลยเสนอลองเบิ่ง
อื
บัดนี้เขาเลยว่าไปหาข้อมูลมาอีกเราก็เลยเสนอรอบสองรอบที่สามรอบที่สี่
ม
จั่งได้อุ๋งจั่งผ่านว่าอ๋ออุ๋งอิ๋งคนติดตามเยอะขนาดนี้เลยเหรออิหยังซี้นะ
อื ม
เออเออ
บัดนี้ พอโอเคเขาก็เลย ให้อุ๋งอิ๋งนี่ไปไลฟ์สดตอนปีที่แล้วฤดูกาลที่แล้ว
เหมือนทดลองดูแม่นบ่
เออทดลองดูเขามาจ้างทีแรกเขามาจ้างให้เรานี่ไลฟ์สด
อืม
ที่แรกเขาบ่ทันได้เอาอุ๋งอิ๋งเป็นพรีเซนเตอร์หรอกเขาเลยจ้างให้เราไปไลฟ์สดบังเอิญว่ายอดขายเขามันได้ตอนนั้นจำได้เลยเล่นอยู่ลำปลายมาศบุรีรัมย์ อืม ที่ไลฟ์สดครั้งแรก มื้อนั้นฝนตกจ้อย เออ แล้วก็เลยเพิ่นก็เลยว่าอ๋อไอ้ ทางไอ้ ผู้บริหารระดับสูงของเถ้าแก่น้อยเขาเลยมองว่าเอ้า หมอลำเขาบ่รู้จักหมอลำเพราะว่าเขาเจ้าเป็นแขกเป็นอิหยังไปดอก
เออเออเออ
เออเขาเจ้าเป็นแขกเขาเจ้าไอ้นั่นบัดนี้
อ๋อ
เออ
เจ้าเลยว่าอั่นป๊าดหมอลำ คนติดตามเยอะขนาดนี้เลยเหรออิหยัง
ยอดซื้อมันหลาย
ยอดซื้อคือช่วงนั้นนางก็ไปไล่ของกังนำคลินิกหยังก็ยอดขายก็ถล่มทลายยอด
สิบ่หลายจั่งใดเนาะ FC พ่อๆแม่ๆ
เออ
ซื้อก็ได้จั่งซี้นะ บัดนี้พอมาขายข้าวไอ้สาหร่ายเถ้าแก่น้อยให้เขา คนก็อุดหนุนหลายมันก็เลยแบบ
เออ
เขาก็เลยตกใจว่าโอ้คนซื้อถล่มทลายขนาดนี้เลยเหรอ
เกินคาด
อิหยังซี้บัดนี้ เขาก็เลยปรับแผนว่า จากที่เขาซื้อให้อุ๋งอิ๋งไปไลฟ์สด เขาเลยซื้อให้นางเป็นพรีเซนเตอร์
อืมที่ไปที่มา
อืม
เออ
ค่ะพี่น้องค่ะ
ให้นางเป็นพรีเซนเตอร์
อันนี้ก็คือต้องยกความดีความชอบให้ FC อีหล่าแบบว่าที่เพิ่นเพราะว่า
แม่น FC สาวน้อยเรานี่ล่ะ
แม่น FC สาวน้อย FC อุ๋งอิ๋งแล้วก็ FC ศิลปินที่เพิ่นแบบ ตุ้มเอากันแหม
อืม
แมน
ว่าแต่เฮ็ดอิหยังเขาเจ้าก็ส่วนเอาเบิดเนาะ
เออ
อืม
คืออย่างพ่อโจอุ๋งอิ๋งไปไลฟ์สดหยังซี้เขาเจ้าก็นำเบิ่ง
น้ำเสือซอยเนาะ
ซัปพอร์ต
มื้อนี้เถ้าแก่น้อยก็เลยประทับใจแม่นบ่
แม่น
แม่นบัดนี้ก็เลยออกพอเฮ็ดสัญญากันเรียบร้อยแล้วสัญญาว่าเป็นพรีเซนเตอร์นี่ในสัญญาต้องออกมินิคอนเสิร์ตให้เขาห้างาน
เหลืออีกหนึ่ง
อืม
เออ
งาน
บัดนี้ก็เลยไปงานแรกอยู่ไอ้ ห้างวิโก้โคราชนี่คือห้างวิโก้นี่ เขา เขาจัดในห้างเขาทุกเดือนอยู่แล้วทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์
อืม
เว้นแต่เขาจะเอาศิลปินจ้างศิลปินคนไหนได้อันนี้ห้างจ้างเองสินะ
อืม
จ้างเองแล้วเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าทุกประเภทเหมือนห้างแมคโครอย่างเงี้ย วันนี้ผงซักฟอกยี่ห้อนี้ มีงบให้ห้างนี้จ้างศิลปินคนนี้แต่เขาเคยบอกอยู่ว่า เขาพยายามติดต่ออุ๋งอิ๋งแต่อุ๋งอิ๋งบ่มีคิวให้เขาแต่บังเอิญว่าเถ้าแก่น้อยเอาไปเล่นเพราะว่าเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายของเถ้าแก่น้อยเหมือนกัน
อ๋อ อ๋
อืม
เออ
อ
<coughs> เถ้าแก่น้อยเอาไปเล่น เถ้าแก่น้อยเอาไปเล่นเขาก็เลยอันบัดนี้เขาก็เลยดีใจว่าโอ้เถ้าแก่น้อยมีคิวอุ๋งอิ๋งเหรอจังซี่นะทั้งที่เขานี่พยายามอยากเอาอุ๋งอิ๋งไปเล่น แต่บ่มีคิวว่างจังซี้โทรมาติดต่อทางวงเพราะว่าที่จริงอะบ่ว่างดอกเพราะว่า สาวน้อยมีงานซุมื้อคือผมต้องหาวิธีการ งานไหนที่มันอยู่ใกล้ที่สุดสมมติว่าเดือนนี้ น้องเดี่ยวเลือกเลยว่าเดือนนี้เอาวันที่เท่าไหร่ก็ได้พี่ก็เลยเลือกว่าเอาเดือนนี้ ที่เดือนวันไหนวันที่เท่าไหร่ของเดือนนี้ที่เขาต้องการแล้ว สาวน้อยเล่นอยู่ใกล้ตรงนั้นมากที่สุด
วันไหน
ก็คืออุ๋งอิ๋งสิบ่ได้เดินทางไกล
พี่น้องคะนี่เป็นพยานแต่ละมื้ออะพี่มะเดี่ยวเลาสิเวลาสมมุติว่าหลานเพิ่นนี่มีงานจั่งซี้เบิดมื้อสิโทรฝ่ายนั้นฝ่ายนี้
อืม
อืม
เอาอยู่ซั้นล่ะพี่น้องคะประสาน
เครื่องบินเอยต่าง
แม่น ประสานเบิดซุทาง บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปญ้อนบ่ว่างค่ะพี่น้อง
จองตั๋ว แหน่ห้องพักแหน่ ให้ผู้ใดไปรับแหน่
ๆอืม
ขาไปขากลับอิหยังอีก
รถตู้อันนี้ก็ส่วนมากเขาเจ้าบ่สิบ่เห็นโมเมนต์นี้ดอก
เออ
แม่นค่ะบ่ค่อยเห็น
เพราะว่า
แล้วก็
ลางคนก็สิด่าเลาดีดีเดะแต่ว่าก็ด่าเลาไปเนาะเลาบ่เครียดดอก
มีคนดูแลเดะสิมีคนดูแลให้มะเดี่ยวอีกทีหนึ่ง
ทำงานหลังบ้าน
ที่จริงนั่นพี่นานงต้องมาดูพี่แลพี่มะเดี่ยวแต่ทีนี้ซุมื้อนี้เลาอั่นถ่ายนกถ่ายต้นไม้ถ่ายอั่น
<laughs>
เลาดูแลธรรมชาติไปค่ะช่วงนี้ค่ะพี่น้องค่ะ พี่มะเดี่ยวก็จักสิเว้าคำใดเลาก็หัวบัดนี้ เบื้องหลังการทำงานค่ะพี่น้อง
นี่ละ รายละเอียด
แม่นค่ะ
พรีเซนเตอร์เถ้าแก่น้อยมาแบบใดจั่งใดแต่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นศิลปินสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพง มีโอกาสเบิด
แม่น
ทุกอย่างเลยครับ
ประเทศถ้าอนาคต้
มีโอกาสได เป็นพรีเซนเตอร์
ปีหน้านี่ปอมแปมได้เป็นพรีเซนเตอร์
สินค้าหลายๆตัว
นี่เป็นตาจ้าง
เถ้าแก่น้อยมันอาจสิเหมาะสมกับอุ๋งอิ๋งแต่ว่า
เออ
ค่ะสำหรับน้ำยาล้างห้องน้ำ
อัน ยาฆ่าหญ้าจั่งซี้มันอาจสิเหมาะกับปอมแปมจั่งซี้นะ
เป็นตาจ้างนางอยู่นางสามารถรอบด้านได้นี่
อีหลี
บ่แม่นธรรมดา
ยาคายยา
ตัดหญ้าจั่งซี้เนาะ
แชมพูยี่ห้อหนึ่งอาจสิเข้าจั่งซี้นะ
เออ
เออ
หรืออาจจะเป็นแบบ โทนเนอร์ล้างหน้าอิหยังซี้นะ
เออ
ครีมอาบน้ำบ่คะอันนั้นเป็นครีม
ที่อาบน้ำเข้าบ่สู
เออ
ผิวพรรณกระจ่างใส
บ่ค่อยอาบน้ำเออ
ไร้จุดด่างดำเนาะ
สารส้มอิหยังซี้นะ
คือเยอะสะสม
คอยนึกภาพยาคายาไหม
เออเดี๋ยวถามอีกคำถามหนึ่งที่ว่า จะได้ขึ้นซองเถ้าแก่น้อยไหม หรือว่าเราไม่ได้เซ็นสัญญาตรงนี้
เฮ็ดแล้วเขาเฮ็ดแล้วเขาบ่ทันได้อันนั้นซื่อ
อ๋อมีสัญญาเป็น
เขามีแผนมาตามนั่นล่ะ
มีลุ้น
เขาจะเอาแบบ
อ๋อ เอาขึ้นซองด้วยแล้วก็เอาคอนเสิร์ตด้วย
เขาจะมี ประเทศไทยมีอยู่สี่ภาคแต่ละภาคเขาก็จะมี
อ๋อ
ดาราประจำภาค
ตามภูมิ ดาราประจำภาคเขาจั่งซี้
อ๋อ
แสดงว่าอุ๋งอิ๋งติด
แม่น
เป็นคนเดียวที่ติดดารา
เออเออเออ
เขาบอกมาอยู่
ประจำภาคอีสาน
เออก็คือมีสัญญาคอนเสิร์ตด้วยมีสัญญาพรีเซนเตอร์ที่ซองด้วย
แม่น นี่คือแบบนี้คือ
อ๋อโอเค
พยายามกำชับนางนี่สิโทรไปตลอดย้านนางไปถือ
ยี่ห้ออื่น
สาหร่ายยี่ห้ออื่นหรือไปกินสาหร่ายแบบมั่วๆ
คือบางเทื่อน้องมันก็บ่ได้ตั้งใจเดะเพราะว่าเด็กน้อยเนาะแบบว่า
เพราะว่า แม่น เขาเรียกเป็นแบรนด์
กินขนม
อืมอืม
มันไม่ได้
คือแม่นค่ะมัน
แม่นแล้ว กล้องจับหน้าตลอดเวลาเผื่อแบบภาพมันหลุดออกไปใช่เนาะ
เออ
เพราะกล่องหลายจับหลาย
แต่ว่าปอมแปมนี่ว่า
อืมนะ
คือเห็นรายการนั่นนู่นนี่บ่เวลาเขาออกเวลามีน้ำดื่มไปตั้งเขาสิแกะสลากออกอิหยังนู่นนี่เห็นบ่
เขาว่าสิ แม่
แม่นแม่น
ติดสัญญา
นั่นล่ะ ประมาณนั้น
โอเคค่ะ
เอา
เดี๋ยว
แล้วเจอกันใหม่
เข้าใจ
เจอ
ขอบคุณพี่
เนาะ
กันใหม่
มะเดี่ยวด้วยนะคะ
เรื่องเถ้าแก่น้อย
โอเคค่ะ
บ๊ายบาย
อืมไฟฟ้า <chuckles>